รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันธนพรเหลืองทองคำในรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพ รายการที่จะพาทุกคนมารู้จักกับหลากหลายอาชีพของคนวัยเก๋าที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวพร้อมถ่ายทอดประสบการณ์ในการสร้างอาชีพ เพื่อเป็นแนวทางและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมค่ะ และในวันนี้น้องหนูได้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดภูมโนรม ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองมุกดาหารค่ะ ที่นี่ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดมุกดาหารเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากน้องหนูจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารแล้ว ก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งวัยเก๋าซึ่งประกอบอาชีพเพาะกล้าไม้ป่าขาย ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนวัยเก๋าท่านนี้ของเราจะเป็นใคร และมีวิธีการเพาะกล้าไม้ป่านั้นเป็นอย่างไร ไปชมพร้อมๆกับน้องหนูเลยค่ะ
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้น้องหนูได้มาอยู่กับคุณพิชามนป้องพันธ์เจ้าของเพลินจิตฟาร์มของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้วน
สวัสดีจ้า
ค่ะ พี่อ้วนเป็นเจ้าของเพลินจิตฟาร์มเลย
ใช่ค่ะ
ในฟาร์มของพี่อ้วนนี่คือมีอะไรบ้างคะ
คือในฟาร์มของพี่อ้วนเนี่ยจะจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะสงสัยเนาะว่าเดิมจริงๆพี่อ้วนเป็นคนทำกล้าไม้ป่า
ค่ะ
แต่ที่มีชื่อเพลินจิตฟาร์มเพราะว่าพี่อ้วนทำฟาร์มไส้เดือนด้วย
ฟาร์มอือหือ
แล้วก็มีเลี้ยงควายด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเกษตรผสมผสานแต่จะเน้นไปที่กล้าไม้ป่าเศรษฐกิจ
อ๋อ
เป็นส่วนมากค่ะ
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นนะคะทำไมถึงมีความสนใจกับพันธุ์กล้าไม้ป่านี้ขึ้นมาคะ
คือพอเราป่วยหนักเรากลับมาอยู่บ้าน เราก็มานั่งมองว่าเฮ้ยทำคือเราจะเริ่มต้นยังไง เราจะอยู่ยังไงในวิถีที่พ่อแม่เราอยู่มาทำพาทำมาอยู่แล้ว แต่ว่า เราเรียนหนังสือแล้วเราก็ไปทำงานแต่งงาน แล้วพอเรากลับมาเฮ้ยมันงงไปหมดเลยเราจะทำอะไรดี แต่พอเรามานั่งมองเฮ้ยเรามีป่าเรามีต้นไม้
ค่ะ
ก็เลยบอกกับตัวเองว่าเออเราเริ่มต้นจากสิ่งที่มีก่อนดีกว่า
อืม
แต่ก่อนที่จะมาคำว่าเริ่มต้นจากสิ่งที่มีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คือพี่น่ะชอบเดิน
ค่ะ
เดินชมต้นไม้เดินเข้าป่าเข้าพงในหลังบ้านอย่างเงี้ย นั่งจิบกาแฟแล้วก็เดินเข้าไป
อ๋อ
พอเดินเข้าไปปุ๊บก็ถ่ายรูป เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป
ค่ะ
ถ่ายรูปจิบกาแฟ แล้วก็ลงโพสต์ในโลกโซเชียล
อืม
แล้ววันหนึ่งพี่ก็เดินไปที่ใต้ต้นมะหาด เดินไปที่ใต้ต้นไม้ที่มันมีลูกอ่ะ มันจะมีตะขบป่าด้วยนะ
ค่ะ
ข้างในเนี่ยมีตะขบป่า มีอ่ามะหาด แล้วก็มีขันทองพยาบาทที่เขาอยู่ใกล้ๆกัน หยิบขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปว่านี่นะต้นมันเป็นอย่างนี้ ลูกมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มีคนทักมาในโลกในในหลังบ้าน ทักแชทมาว่าเฮ้ยคุณมีคุณอ้วนมีต้นมะหาด มีต้นขันทองพยาบาทเหรอ ขอแบ่งหน่อยสิ
ค่ะ
อยากได้ อยากซื้อไปปลูก อยากอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมอง โอ้ ของที่เรามีที่พ่อแม่อนุรักษ์ไว้ให้เนี่ย ของดีทั้งนั้นเลย
อือฮึ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่า เพาะไม้ป่าเศรษฐกิจ เพาะไม้ป่าที่เรามี แล้วทำการตลาดด้วยตัวเองอย่างนี้จ้ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วพี่อ้วนศึกษาข้อมูลวิธีการเพาะพันธุ์กล้าไม้ต่างๆเนี่ยด้วยวิธีการไหนบ้างคะ
<chuckles> เอ่อ ส่วนหนึ่งก็คือ หนึ่ง ภูมิปัญญาของพ่อแม่ที่มีมาตั้งแต่โบราณ
ค่ะ
แล้วก็ สอง เขาเกิดเองตามธรรมชาติ เราก็ไปแค่ไปควักมาแล้วก็ใส่ถุง แล้วก็ทำให้เขาโตใส่ปุ๋ยนะคะ ดูแล ส่วนที่สามก็คือเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เหมือนเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆบ้านเราเนี่ยเราก็ถามเขา
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคืออาจารย์กูเนาะ Google เอย YouTube เอย
<chuckles>
อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันมีข้อมูลให้เราดูเยอะมาก อะไรที่เราไม่ทราบ เหมือนพี่ว่าเนี่ย เราไม่มีความรู้เรื่องเพาะพันธุ์กล้าไม้เลยตั้งแต่เริ่มต้น แต่เราก็ไปศึกษาแล้วก็ค่อยๆทดลองไปค่ะ
แล้วสำหรับแหล่งที่มาอย่างพันไม้ต่างๆอย่างเงี้ยพี่อ้วนไปหามาจากไหนคะ
หามาจาก เอ่อ ในป่าเราเองเป็นส่วนมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนหลังๆมาบางอย่างที่เราเก็บไม่ทัน เราก็มีสั่งซื้อบ้าง
อืม
แต่ส่วนมากจะมาจากสวนเราเองค่ะเช่นพวก
ค่ะ
เอ่อ พะยอมอย่างเงี้ยค่ะ ถึงเวลาเขามีดอก มีเมล็ดพันธุ์ร่วงลงมา เราก็เก็บเพาะพันธุ์ได้เลย
อือฮึ
ยางนาในป่าอย่างเงี้ย เหมือนต้นที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่เป็นต้นกระบก
ค่ะ
หรือ เอ่อ บางคนก็จะเรียกว่าอัลมอนด์อีสานอย่างเงี้ย ก็คือเราเก็บมาเพาะได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ อันไหนที่เราไม่มีในพื้นถิ่นบ้านเรา เราก็สั่งมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์น่ะค่ะพี่อ้วนมีแบบวิธีการคัดเลือกอย่างไรบ้างคะ
เมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่เขา เขาร่วงลงมา แต่ละชนิดเขาไม่เหมือนกันด้วยแหละ หมายความว่าเหมือน เหมือนพยอมนะคะ พอเขาร่วงลงดินปุ๊บเนี่ย ไม่เกินเจ็ดวันเราต้องลง เราต้องลงถุงเพาะแล้วนะ
อ๋อ
ไม่งั้นเขาจะตาย
ค่ะ
ไอ้ตัวที่จะเป็นตัวงอกเขาน่ะจะตาย ยางนาก็เหมือนกัน เต็มที่เลยยางนาต้องไม่เกินเดือน ไม่งั้นเพาะไม่งอก
ค่ะ
แต่มันจะมีเมล็ดพันธุ์อยู่อย่างหนึ่งที่เก็บไว้ได้นานมากๆ ก็คือมะค่าโมง
ค่ะ
อันนั้นสามปีเอามาเพาะก็ยังงอก
อือฮึ
ค่ะ วิธีการคัดคือแค่ไม่มีแมงมากิน แค่ให้เขาสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีตัวบุ้งตัวหนอนมา มากัด ก็เพาะตามวิธีการก็งอกแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยค่ะในการเพาะพันธุ์ต่างๆอะค่ะ คือที่สำคัญนี่คือต้องดินดีด้วยไหมคะพี่
มีส่วนประกอบหลายอย่างที่สำคัญ ถ้าดินดี แต่ไม่รดน้ำเขาก็ไม่งอกเมล็ดพันธุ์ดี
ค่ะ
ดินดี น้ำดี อากาศดี
โอเค สี่อย่างค่ะ
ค่ะใช่
แล้วในส่วนถ้าน้ำดีนี่คือไม่ใช่ว่าเรารดน้ำไปอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ น้ำมันก็มีหลายแบบ บา เอ่อ บางคนใช้น้ำบาดาล
ค่ะ
น้ำบาดาลเนี่ย ถ้าเราเอาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้องหนูมันจะเป็นน้ำที่ค่อนข้างกระด้าง
ค่ะ
มันไม่มีสารอาหารน่ะ เรารดเลยเนี่ย ต้นไม้ถามว่าต้นไม้เขาไม่เหี่ยวไม่เฉา แต่เขาไม่งาม เพราะเขาไม่มีแร่ธาตุค่ะ
อื ม ค่ะ
แต่ถ้าเราเอามาไว้พักไว้ที่บ่อพักก่อน ให้เขาได้สร้างแร่ธาตุกับแสงกับอะไรให้เขาสร้างสารอาหารก่อน แล้วเราค่อยไปรดค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเขาถึงจะงามจ้ะ <chuckles>
อ๋อ ค่ะ ก็เป็นเทคนิคนะคะ
จ้ะ
แล้วในส่วนที่สี่คืออากาศดี
ค่ะ อากาศ อากาศเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับดินฟ้าอากาศด้วยนะ หมายความว่าหลายคนนะเข้าใจผิด
ค่ะ
แม้แต่ตัวพี่อ้วนเองเนี่ย พี่อ้วนก็ยังเคยคิดว่า
ค่ะ
โอ้ หน้าฝน ฝนตกมันต้นไม้ต้องงามสิ
อือฮึ
ใช่ไหม แต่พี่อ้วนจะบอกว่าการเพาะพันธุ์กล้าไม้ในหน้าฝนเนี่ยโคตรหินเลย
เพราะว่า
เพราะ ฝนกระหน่ำลงมาอากาศเย็น พื้นดินมันเย็น
ค่ะ
ความร้อนความระอุที่จะทำให้เขาเกิดงอกเนี่ยไม่พอ
อือฮึ
เมล็ดพันธุ์บางอย่างเราเพาะในหน้าฝนเนี่ยเน่าด้วยซ้ำไม่งอก
ค่ะ
และต้นไม้บางชนิดก็ละเอียดอ่อน ดินเพาะก็เกี่ยวข้อง อากาศก็เกี่ยวข้อง น้ำค่ะ มันหลายอย่าง สี่อย่างเหมือนที่บอกมานี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
จ้ะ
ก็ถ้า อ่า พันธุ์ไม้ต่างๆของเราจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับสี่อย่างที่พี่อ้วนได้บอกมา
ใช่ค่ะหลักๆเลย
ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่อ้วนมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับ
ค่ะ
พันธุ์ไม้ป่าต่างๆค่ะ น้องหนูอยากจะให้พี่อ้วนช่วยพาไปดูพันธุ์ไม้ที่พี่อ้วนปลูกไว้สักนิดค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปดูพันไม้ เดี๋ยวพี่อ้วนจะพาไปดูวิธีการเพาะกล้าไม้บางชนิดก่อน
ค่ะ
นะคะ ซึ่งมันมีในฤดูกาลนี้พอดีนะคะ แล้วพี่อ้วนกำลังเตรียมที่จะเพาะพอดีเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ
เดี๋ยววันนี้พี่อ้วนจะพาน้องหนูมาเพาะพันธุ์เม่าหลวงภูพาน
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นผลไม้ที่ในฤดูกาลนี้เขาออกพอดีค่ะ แต่ว่าเราเพาะพันธุ์วันนี้ไม่ใช่เขาจะงอกในฤดูนี้เลยนะ
ค่ะ
ต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งให้หมดฝนเขาถึงจะงอก
อ๋อ
เม่าหลวงภูพานเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเบอร์รี่อีสาน มันมีวิตามินซีสูงมันอร่อยด้วย มันจะเป็นเม็ดแบบเนี้ย หมายความว่า
ค่ะ
เราแช่น้ำไว้แล้ว เราจะต้องเอาเปลือกเขาเนี่ยออกก่อน จริงๆมันต้องผึ่งลมไว้ก่อน แต่ว่าวันนี้น้องหนูมาแล้วพี่วันจะทำให้ดูเลย ก็คือพี่วันเอาเปลือกมันออกแล้วนะคะ เปลือกมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ น้องหนูเอาเปลือกออกแล้ว เม็ดในเขาจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
จริงๆเราจะต้องผึ่งลมไว้นิดนึง แล้วก็ค่อยเอามาลงดิน วิธีลงดินก็คือโรยลงไปได้เลย โรยลงไปแล้วเราก็เอาดินกลบ แล้วก็รดน้ำ แล้วก็ปล่อยเขาไว้เลย
ค่ะ
จนกว่าเขาจะงอกขึ้นมาเป็นต้น ใช้เวลาประมาณเป็นเดือนเหมือนกัน แล้วเราก็ค่อยแยกทีละต้นมาใส่เป็นถุงแบบนี้แล้วก็ดูแลไป
อืมค่ะ
น้องหนูจะลองโรยดูไหม
ได้ค่ะ แค่เราโรยบนดินเลยใช่ไหมคะ
โรย ใช่ค่ะ โรยแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวพี่วันจะไปปักป้ายไว้ว่านี่น้องหนูเป็นคนทำ
อ๋อ โอเค
<laughs> เนี่ยค่ะจิ้มจิ้ม
เราต้องกดลงไปด้วยใช่ไหมคะพี่
ค่ะกดกดลงไปแค่นี้เอง แล้วก็รดน้ำ แล้วเราก็ปล่อยไว้ได้เลย อ่ะ ล้างมือด้วยได้เลย จ้ะ
อ๋อ ก็รดน้ำในนี้ไปเลย
ใช่ใช่ใช่ จริงๆในแปลงเขาก็อ้วนก็จะมีฝักบัวรดนะคะ เราไม่ควรที่จะใช้น้ำเทลงไปเลย เพราะว่าเม็ดมันจะกระเด็นได้
ค่ะ
จ้ะ นั่นแหละ แค่นี้เองก็ได้ต้นไม้แล้ว
เสร็จแล้ว
ใช่
ถ้าจะได้ต้นประมาณนี้คือต้องกี่เดือนคะพี่
อันนี้เพาะไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ อายุหนึ่งปีพอดีนี่ครบฤดูกาลเขาพอีดีค่ะ
อ๋อหนึ่งป
แต่เม่าหลวงเนี่ยพอเขาเป็นต้นแล้วเขาจะโตไวมากนะ แค่นี้ถ้าเราไปลงดินปั๊บเนี่ย สองถึงสามปีเนี่ยเห็นผลละ
ค่ะ
จ้ะ นั่นแหละโตไวเนาะ
แล้วนอกจากเม่าหลวงแล้วมีเมล็ดพันธุ์แบบอื่นอีกไหมคะ
อันนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์นอกฤดูกาลเนี่ยค่ะ เคยเห็นไหม รู้ไหมลูกอะไรเอ่ย
เคยเห็นตอน สมัยเด็กๆมากค่ะมะค่าใช่ไหมคะ
ใช่ไหม มะค่าใช่ไหมโอ้ยเก่งนะเนี่ย ใช่เลยมะค่าโมง แต่มะค่าโมงวิธีการเพาะของเขาเนี่ย ความยากง่ายต่างกัน เพาะแล้วนะงอกง่ายมาก
ค่ะ
งอกสวยเลย แต่มันจะยากแค่นิดเดียวตรงเวลาเราจะเพาะ เราจะสังเกตว่าเขาจะมีขา ขาสีเหลืองถูกไหม แล้วก็ตรงนี้ เวลาเราจะเพาะ ถ้าเกิดตามธรรมชาติเขาเกิดได้ไหมได้ แต่ใช้เวลานานมาก แต่ถ้าแบบนี้นะ ทำให้เขาเป็นแผล
ค่ะ
เนี่ย อันนี้เยอะเกิน เอาใหม่ พี่วันทำให้น้องหนูไปแล้วเมื่อกี้เห็นปะ
ค่ะ ต้องทำให้เป็นแผลก่อน
ใช่
แต่กว่าที่พี่อ้วนจะมารู้วิธีการเนี้ยคือลองผิดลองถูกหลายครั้งไหมคะพี่
ใช่ อันนี้ถามแม่นะ แม่บอกว่าเนี่ยทำให้มันเป็นแผลนิดนึง แล้วก็เอาไปแช่น้ำ
ค่ะ
แช่น้ำอุ่นๆนะคะ นิดเดียว จริงๆอ้วนจะมี พี่อ้วนอาจจะมีของพี่อ้วนที่แบบว่ามีรูนิดนึง แล้วก็มีดฟันชึก พอเขาเป็นแผลแค่เนี้ยนิดเดียว แช่น้ำร้อน
ค่ะ
อุ่นค่อนข้างร้อน ทิ้งไว้ประมาณสองคืน แล้วก็เอาไปลงถุง ประมาณอาทิตย์เดียวงอกสวยเลย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจะทำให้
อันนี้เราก็คือลงดินอย่างนี้เลยค่ะ
แต่อันเนี้ย ใช่ ลงใส่ถุงเลยมะค่าโมงอัตราการงอกดีมาก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้เหตุผลที่เขาต้องเอามาเพาะใส่กระบะแบบนี้ เพราะว่าเราไม่รู้อัตราการงอกเขา ถ้าเราลงถุงเลยแบบเนี้ย มันจะเสียของถ้าเขาไม่งอก
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้ามะค่าโมงลงถุงแบบนี้ได้เลย นี่แหละ
ก็จะมีวิธีการ
ใช่
ในการเพาะที่แตกต่างกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ น้องหนูเผื่อได้เอาไปใช้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปพี่อ้วนก็จะพาไปดูก้าไม้ป่าในแปลงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนดัง วัยเก๋าเล่าอาชีพ
และอันนี้ก็คือแปลงพันธุ์ไม้ป่าของพี่อ้วนนะคะ ก็จะมีหลากหลายจ้ะ
ค่ะ
ก็จะมีเริ่มต้นจากทางด้านโน้นก็จะเป็นต้นรังนะคะ ที่ใบแดงๆนะ
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถัดมาก็จะเป็นตะเคียนทองนะคะ
ต้นลัง ค่ะ
แล้วก็จะเป็นประดู่ แล้วก็ยางนานะคะ
อืม ก็จะเป็นพันไม้ป่าที่ถ้าตอนเนี้ยถือว่าหายากไหมคะพี่
บางตัวก็หายากเหมือนต้นรังอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะมันเพราะว่าต้นเขาจะอยู่บนเขาเนาะจ้ะเราต้องมีวิเขาเรียกว่าเวลาเราจะไปเก็บเมล็ดพันธุ์เขาจะมีฤดูกาลของเขาด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะมีแค่ช่วงสั้นๆเดือนเดียวอย่างเงี้ยค่ะต้องไปเก็บแล้วก็เอาลงมาเพาะจ้ะ
ค่ะ ต้นลังอะค่ะ ที่เราเอามาขยายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้เมล็ดของเขาใช่ไหมคะ
เมล็ดพันธุ์เขาจะคล้ายๆตระกูลเดียวกันกับพยอมนะ
ค่ะ
หมายความว่าร่วงลงมาปุ๊บอย่าช้านะประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่คุณต้องลงถุงใช่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีหลักๆที่ว่าขายดีเนาะเหมือนที่น้องหนูถามมาตั้งแต่ต้นเนาะว่าขายดีเรามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเล่าให้ฟังหลักๆสามตัวก็คือจะมีพยุงไทยนะคะแล้วก็จะมีอ่ายางนาแล้วก็ตะเคียนทองพยุงไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาปลดล็อกแล้วก็ปลูกปลูกได้แล้วค่ะ
อะฮะต้อง ต้องรีบเลย ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้น้องหนูเคยเห็นต้นใหญ่ๆไหมพยุงไทย
ไม่เคยค่ะ ลักษณะเด่นของเขามีตรงไหนบ้างคะพี่
อ่าพยุงไทยนะคะลักษณะเด่นของเขาก็คือว่า เขาจะเป็นไม้ผลัดใบนะ เด่นสุดๆเลยคือเนื้อไม้สวยมาก สวยจนคือใครๆก็อยากได้ไปประดับบารมีเป็นอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
แล้วก็จุดเด่นของเขาพยุงเนี่ยคือหนึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้ที่ลงแก่น พอลงแก่นแล้วเนี่ยเนื้อไม้สวยมากน้องหนู
ค่ะ
ทำเฟอร์นิเจอร์ก็สวย
อือฮึ
แล้วมันใช้ได้ทุกส่วน หมายความว่าแม้แต่เศษไม้เล็กๆเขาก็เอามากลึงเป็นอ่าเป็นเหมือนลูกปัดน่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ นั่นน่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะประคำเป็นลูกประคำเป็นเครื่องประดับอย่างเงี้ยได้หมด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกว่าที่ต้นจะโตเนี่ยคือต้องประมาณกี่ปีคะพี่
เขาเป็นไม้ที่อยู่ในป่า ถ้าปล่อยตามธรรมชาติเลยเนี่ยจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะ ถึงจะถึงจะใช้ได้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกว่าเขาจะลงแก่น แล้วก็กว่าแก่นเขาจะค่อยๆขยับขยับค่อยๆโตอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ คือจุดเด่นเขาสุดๆก็คือเนื้อไม้สวยคนอยากปลูกแล้วก็อยากจะบอกเหมือนถ้าใครเห็นก็คืออยากบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันปลูกได้แล้วนะ
อือฮึ อ๋อค่ะ
ก็คือเริ่มต้นปลูก ก็คือวัดค่ะ พอเราเหมือนวิธีการที่เราจะปลูกให้ถูกต้องอะเนาะที่สบายใจว่าปลูกแล้วตัดได้อะ
ค่ะ
หรือถ้าใครที่มีต้นอยู่ในเขตพื้นที่ของตัวเองเนี่ยก็ไปขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตที่ทรัพยากรจังหวัด แล้วทรัพยากรจังหวัดก็จะทำเรื่องให้แล้วก็ไปยื่นที่ป่าไม้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็จะไปประทับตาให้เวลาเราตัด แต่เอาจริงๆนะตอนนี้มันไม่เหลือแล้วแหละ
ค่ะ ก็ต้องปลูกกันใหม่เริ่มปลูกกัน
<chuckles> ใช่ๆต้องปลูกกันใหม่ ก็เลยบอกว่าเออทุกวันนี้ปลูกได้แล้วนะ ปลูกเถอะนะคะ
ค่ะ
ปลูก สิบห้า ปีเราดูแลดีๆก็ตัดได้ค่ะเนาะอันนี้ผ่านไปพยุงเนาะ
ค่ะพะยูงแล้ว แล้วก็มีต้นอะไรที่ได้รับความสนใจคะ
จ้ะ แล้วก็ ตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งขายดีตลอดกาลจริงๆก็คือยางนา
ค่ะ
ยางนาเนี่ยเขามีข้อพิเศษของเขาหลายอย่างมากๆนะคะ ก็คือปลูกสามปีเนี่ยจะมีเห็ดให้กิน เขาบอกถ้าอยากมีป่าเห็ดต้องปลูกยางนานะคะแล้ว
อืม เห็ดก็คือจะมาขึ้นเลยเหรอคะพี่ ขึ้นเอง
เอ่อขึ้นเองตามธรรมชาติก็มี แต่ทุกวันนี้มันมีนวัตกรรมแล้วมันนะ
หลาย อย่าง
ใช่ โลกยุคนี้มันคือมันมันดีมากเลย คือเราเอาเชื้อเห็ดเนี่ยมาใส่เลย
ค่ะ
แล้วต้นพวกนี้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือใส่เชื้อเห็ดเรียบร้อยนะคะ จะใส่เชื้อเห็ดเห็ดปวก หรือภาษากลางเรียกเห็ดโคน
ค่ะ
แล้วก็จะใส่เห็ดละโงกนะคะ ที่มีสีขาวกับสีเหลือง
อืม
แล้วก็จะใส่เห็ดเผาะ
ค่ะ
ค่ะ และตัวนี้เราใส่สปอร์สด หมายความว่าเราเอาเห็ดที่แก่จัดในป่าของเราเอง แล้วก็มาขยำขยำใส่น้ำแล้วก็
อ๋อ
ราดไปที่โคน
ค่ะ
ราดไปสามรอบแล้ว
เขาเรียกว่า
นะ
วิธีการนี้ว่าอะไรนะคะ
ใส่เชื้อเห็ด
การ การใส่เชื้อเห็ด
ค่ะ แล้วก็พอปลูกไปสามปีเราก็จะมีเห็ดกินนะคะ ยางนาเนี่ยเดิมทีปกติถ้าเราไม่ปลูกนะเขาก็ขึ้นได้ตามป่าทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ขึ้นได้ทุกดินเลย ก็คือดินป่า หรือว่าจะดินบ้านๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นดินภูเขาเขาก็ขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าดินภูเขาจริงๆเลยจะเป็นต้นรังจะจะเจ๋งกว่า รังเขาจะขึ้นตามภูเขาได้มากกว่าค่ะ แล้วก็ยางนาพวกนี้เนี่ย เอาไปปลูกสามปีได้กินเห็ด มันดีมากเลย
อืม ก็คือกว่าที่ต้นจะโตใหญ่ขึ้นนี่คือเก็บเห็ดไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
กินเห็ดก่อนเลย
ใช่ ใช่ คืออันนี้แหละ แต่ว่าคนแต่เดิมทีปกติภาคอีสานเนี่ย หรือว่าเหมือนพวกพี่อ้วนเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ไม้เขานะ
ค่ะ
เพราะว่าไม้ยางนาเขามียาง
อ๋อ
เวลาจะเลื่อยเนี่ยเหนียวมาก
ค่ะ
แต่เดิมทีเหมือนพ่อแม่เหมือนยายพี่อ้วนเนี่ย ต้นใหญ่ๆในป่าเนี่ย เราจะเจาะรูเจาะกลางต้นน่ะ เพื่อที่จะเอาน้ำมันเขามาใช้
ค่ะ อ๋อ
เขาถึงเรียกว่าต้นยางนา
ยาง ต้นยางนา
ค่ะเขามียางยางเขาเป็นน้ำมัน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เหมือนช่วงนี้ก็จะมีงานวิจัยเหมือนกันว่า ยางนาดีๆที่เขาเจาะออกมาเนี่ย ใช้กับรถอีแต๊กได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรเลย เนี่ย
ค่ะ
คนที่ปลูกแบบดีมากเลย และที่สำคัญเลยมันได้ป่าได้ความชุ่มชื้นได้กินเห็ดจ้ะ
<chuckles> นี่ ได้ ได้หลายอย่างมาก
ใช
ได้ทั้ง่น้ำมัน ได้เห็ดด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ ได้หลายอย่าง ได้ความร่มรื่นชุ่มชื้น
ชื้น
แล้วที่สำคัญเนี่ย เหมือนสวนเราอยู่ติดถนนแบบเนี้ย มันจะช่วยกรองทั้งเสียง แล้วก็กรองอากาศ ได้อากาศที่ดี หมายความว่าเรายืนอยู่ตรงนี้อากาศเท่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
พอเราเข้าไปในป่านะ อากาศจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศา
อืม
มันจะ มันเรารู้สึกได้เลย
รู้สึก เย็นนะคะ
ว่าเราเย็นฉ่ำกว่ายืนอยู่ตรงนี้ อันนี้คือข้อดีของป่า
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
และมีต้นไหนอีกคะ?
อ่า ต้นต่อมานะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวขายดี
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงขายดี เนื้อไม้เขาสวยมาก ตะเคียน แต่คนส่วนมากจะไม่ค่อยกล้าใช้ เพราะคิดว่า เอ้ย มันเป็นต้นไม้เจ้าแม่หรือเปล่า
อืมค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่วันหยิบต้นเล็กๆให้ดู
ได้ค่ะ
นี่นะคะ
ลักษณะเด่นของเขาคือตรงไหนคะพี่?
ตะเคียนนะข้อเด่นของเขาคือเขาไม่เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ เขาจะชอบอยู่ในที่ชุ่มชื้น ถ้าปลูก ถ้าคนที่ซื้อไปปลูกพี่อ้วนก็จะแนะนำว่าเอาไปปลูกที่ริมน้ำ เขาจะเติบโตได้ดีที่ริมน้ำ
อ๋อ
เมล็ดพันธุ์เขาจะอยู่ในตระกูลเดียวกันกับรังกับพยอม
ค่ะ
หมายความว่าลักษณะลูกเขาคล้ายๆกัน พอ สุกแตกแก่เต็มที่แล้วร่วงลงมาปั๊บ ก็คือต้องรีบเพาะเลย ไม่งั้นเขาก็จะไม่งอก
อืม ค่ะ
ค่ะ เนื้อไม้มีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นไม้ออกสีออกดำ แล้วก็ลายสวยมากเหมือนกัน เอ่อ คนโบราณนิยมเอามาทำเสา
ค่ะ
ทำเสาบ้าน แล้วก็ที่เสาตกน้ำมันน่ะ
อ๋อ <chuckles> ก็เป็นต้นตะเคียนนี่เอง
นะ ใช่ใช่ใช่นั่นน่ะเสาตะเคียนตกน้ำมันคือมีเจ้าแม่อะไรประมาณนี้
<chuckles> ค่ะ
แต่จริงๆก็คือน้ำมันของเขานั่นแหละนะคะ
อืม
ตะเคียนทองเนี่ย เนื้อเขาสวยเนื้อแข็งค่ะ นิยมเอามาทำอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบเอามาทำวงกบเพราะเขาแข็ง
วงกบ
เนื้อแข็ง แล้วก็ทำพื้นบ้านไม้พี่อ้วนหลังหนึ่งที่อยู่ในสวนนั้นก็พื้นทำด้วยไม้ตะเคียนแผ่นใหญ่ๆค่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะ เพราะว่าเนื้อเขาสวยและแข็งมาก
อือฮึ
เวลาเราทำพื้นบ้านเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าคนโบราณเวลาเขาทำอ่ะ ไม้มันจะหดตัวไงน้องหนู
ค่ะ
แต่ไม้ตะเคียน ไม้แดงพวกนี้จะไม่หดตัวนะ
อืม
อืม
แล้วกว่าที่เขาจะโต อย่างเงี้ยค่ะ ต้องกี่ปีคะ เราถึงจะตัดได้
อายุเดียวกันกับพยุงเลยค่ะประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ
อือฮึสิบห้า
ปี
โอ้โฮ
แล้วก็ยังมีพันไม้อีกพันหนึ่งที่อันนี้พี่อ้วนชอบส่วนตัวอยากเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือนี่เลย
ค่ะ
ต้นแดงนะคะ ไม้แดง ไม้แดงเนี่ยเขาจะมีความพิเศษคือไม้เขาเป็นแก่นหมดเลย คือหมายความว่าเปลือกเขาจะหนานิดนึง แต่ว่าพอเราปลูกไปปุ๊บเนี่ยเขาเป็นแก่นทั้งนั้นเลยแล้วเนื้อไม้สวยมาก
ค่ะ
เนื้อไม้แข็ง นิยมที่จะเอามาทำเป็นเสาบ้าน เป็นไม้พื้นบ้าน หรือว่าเป็นวงกบประตูหน้าต่างก็สวย
ค่ะ
เนื้อสวยมาก คือมันเป็นไม้เนื้อแข็ง พอเวลาเราเอามาหนีบทำไม้พื้นเนี่ย มันจะไม่มีช่องว่าง พอมันไม้แห้ง โดยปกติเวลาเราเอาไม้ทำพื้นบ้านน่ะ อย่างนี้ ปีหนึ่งผ่านไปถ้าไม้แห้งไม่สนิทมันจะอ้า
ใช่ ชิดกัน ค่ะ
ถูกไหม แต่ว่าถ้าเป็นไม้แดง อย่างนี้เลย เนื้อไม้สวย
อืม
เฟอร์นิเจอร์ก็นิยม
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยโตไวมากต้นนี้ปีเดียวเองอะ
ปีเดียว
ใช่ นี่คืออยู่ในถุงนะ
ค่ะ
แต่ถ้าลงดินดูแลดีๆ สภาพอากาศดีให้น้ำให้ปุ๋ยดีๆ แปดปีเก้าปีนี่ต้น
อืม
ใช้งานได้เลยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสามารถ เราก็คือตัดได้เลย
ใช่
ส่วนมากก็คือทำเฟอร์นิเจอร์
ใช่ แต่ว่าถ้า แปด ปีมันก็จะต้นไม่ใหญ่มาก แต่ถ้ายิ่งต้นโตอายุมากขึ้น
อ๋อ
เนื้อไม้ก็ยิ่งแกร่งขึ้น แล้วก็สีสวยขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ลูกค้าที่สนใจพันธุ์ไม้ต่าง ๆ ค่ะ ส่วนมากเขาเป็นคนในพื้นที่เลย หรือว่าจะเป็นคนต่างจังหวัดคะ?
ของพี่อ้วนเนี่ยเราทำการตลาดออนไลน์เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ เพราะฉะนั้นลูกค้าเราก็จะอยู่กระจายอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆก็คือคนรักป่าแน่นอนคนอยากปลูกไม้ป่าแน่นอนจ้ะ
อืม ค่ะ ว่าที่เห็นก็คือพี่อ้วนก็คือจะเน้นในโลกออนไลน์เลยใช่ไหมคะในการในช่องทางการจัดจำหน่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อพี่อ้วนได้ทางไหนบ้างคะ
ก็จะมี อ่า เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง หกเก้าสี่สอง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็คือ ทับทิมทู T Thailand U Amora นะคะ แล้วก็ P Poland T Thailand I M แล้วก็เลขสองค่ะทับทิมทูค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตาม อ่า เฟซบุ๊ก ก็คือชื่อพี่อ้วนเลยเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ
พี่ชมนปล้องพันธ์ค่ะ แล้วก็การจัดจำหน่ายก็คือในช่องทางของตัวพี่อ้วนเองด้วย แล้วก็จะมีระบบตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ ก็มีทั้งทางสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวแทนของพี่อ้วนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จัดจำหน่ายพันธุ์ไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ และท้ายเนี้ยค่ะ อยากจะให้พี่อ้วนช่วยฝากข้อคิดดีๆให้กับวัยเก๋าที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านสักนิดค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เดิมทีพอเราป่วยใช่ไหม เราคิดว่าโอ้ยในวัยอย่างเราเราจะทำอะไรได้ ในวัยเก๋าๆแก่ๆของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่พอเรามาได้อยู่กับต้นไม้พันไม้จริงๆแล้วเนี่ย วัยพวกเรายังมีคุณค่าอีกเยอะ และยังทำอะไรๆได้อีกเยอะเลย เรายังมีพลังมีแรงนะคะ หรือเพื่อนๆท่านไหนวัยเก๋าที่แบบว่าเฮ้ยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ลองดูนะคะ ลองอยู่กับต้นไม้ ลองคุยกับเขา ยังไงยังไงมัน มันต้นไม้มันมีพลัง
ค่ะ
นะคะ แล้วทำให้ตัวเราเองมีพลัง แล้วความเขียวๆเนี่ยมันสดชื่นมาก สดชื่นกว่าอยู่ในเมืองเยอะเลย
อืมค่ะ
จ้ะ
ก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะ ที่พี่อ้วนได้นำมาฝากให้กับวัยเก๋าของเราค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างดีๆของวัยเก๋านะคะ ที่ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากที่ร่างกายนะคะ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเลยค่ะ กลับมาแข็งแรงอีกครั้งนะคะ ด้วยพลังสีเขียวแห่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้วนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ได้มาให้ข้อมูลดีๆกับทางรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะยินดีสุดๆเลย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะชวนออกมา
จ้ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายนานา
สำหรับวันนี้น้องหนูพี่อ้วนพร้อมด้วยทีมงานวัยเก๋าเล่าอาชีพต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีค่ะ
เก่าเล่าอาชีพ อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายมุมมอง